สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะสอนวิธีการสร้างตัว GeoStory ครับ หรือว่าระบบตัวเว็บไซต์ที่ผู้ใช้สามารถสร้างได้โดยไม่ต้อง programming หรือ coding เลยนะครับ ให้ทุกท่านกดที่ปุ่มคำว่า GeoStory นะครับ และหลังจากนั้นเลือก Add Resource และกดที่ Create GeoStory ตรงนี้ครับ เมื่อกดมาแล้วจะมีหน้าว่างๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับมีตัวส่วน section หนึ่งเนี่ยให้คุณสามารถที่จะเพิ่มตัว title ของระบบของคุณได้ แต่ถ้าหากไม่พอใจนะครับ สามารถกดปุ่มบวกตรงข้างล่างนี้ เพื่อเลือกประเภทต่างๆ ของท่านได้ แล้วก็ลบส่วนนี้ไป แต่ตอนนี้ผมขอใช้ส่วนนี้เลยนะครับ ผมจะสร้างคำว่าอุบัติเหตุ เว็บไซต์แสดงอุบัติเหตุ แผนที่อุบัติเหตุนะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็จัดความสวยงามของตัวเว็บไซต์นี้ให้พร้อมนะครับ และหลังจากนั้นก็ทำการอัปโหลดภาพพื้นหลังนะครับ เมื่อวิดีโอก่อนหน้านี้ผมสอนวิธีการอัปโหลด document ไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมีภาพแบบนี้บนเว็บไซต์ของผมนะครับ ก็กด save แล้วก็จะมาแสดงแบบนี้ได้เลยนะฮะ สามารถกำหนดตัวไซส์ได้ด้วยครับ ว่าอยากจะเป็นแค่นี้ เป็นแค่ครึ่งจอ หรือว่าเป็นแบบเต็มจอนะครับ หรือว่ามีตัวขอบด้านด้านบนด้านล่างนะฮะ สามารถทำได้ แล้วก็เปลี่ยนขนาดของรูปภาพได้ด้วย ทำได้หลากหลายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมี ตัวธีมด้วยครับ ว่าจะเป็นแบบธีมสว่างหรือธีมความมืด แต่ผมใช้เป็นภาพนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นธีมเรื่องของสีเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นครับทำการกดตัวเพิ่ม section ครับ แล้วก็เพิ่มในสิ่งที่คุณต้องตั้งตั้งใจที่อยากจะเพิ่ม สมมุตินะครับ ผมอยากจะเพิ่มตัว เกี่ยวกับแผนที่นะครับ ผมก็จะเลือกตัวที่มันเหมาะกับผมที่อยากจะทำนะครับ ผมเลือกตัว Geo Carousel นะครับ Carousel ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก สิ่งอันนึงที่สำคัญครับ คือเลือก Background Map เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะมีแผนที่ให้เราเลือก ตรงนี้อาจจะไม่มีแผนที่อะไร ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่า GeoNode แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเลือกตรงคำว่า Accident Map เรียบร้อยเลยครับ คุณเจอแล้วนะครับ พอเลือกแผนที่แล้วเนี่ยกดคำว่า Apply ก็จะมีแผนที่มาขึ้นบนข้างหลังเว็บของเราแบบนี้นะครับ เวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยก็จะเจอว่าจะมีสอง section เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Save นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวอย่างแรกของการสร้าง GeoStory แบบง่ายๆครับ ทีนี้ผมก็จะได้ GeoStory มาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ ถ้าหากอยากจะ edit เพิ่มเติมก็กดปุ่มคำว่า edit ได้เลยนะครับ แล้วก็ edit info อยากจะใส่ภาพ ตรงนี้เนี่ย ถ้าไปอยู่หน้าแรกมันจะไม่มีภาพใช่ไหมครับ เราก็กดตัวภาพแบบนี้ก่อน แล้วก็กดที่ปุ่มคำว่า apply ครับ เรียบร้อยครับ กด save ทีนึง กลับไปดูหน้าแรกกันครับ อ่า ตัวนี้ผมก็จะได้ตัว GeoStory มาแล้ว หนึ่ง อันนะครับ ชื่อว่า GeoStory Accident ถ้าเกิดชื่อไม่เท่ก็ edit info edit method โทษทีครับ edit meta metadata ตรงนี้ แล้วก็ไปแก้ไขตัวชื่อของตัวระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ เว็บไซต์แสดงแผนที่อุบัติเหตุ เรียบร้อยครับ กดอัปเดตได้เลย กลับไปดูกันที่ GeoStory อีกทีหนึ่งครับ ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เปลี่ยนแปลงไป ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างตัว GeoStory แบบง่าย ผู้ใช้สามารถลองเล่นตัว section ในรูปแบบอื่นๆ ได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ